สวัสดี รีวิวถนนต่อเนื่องครับผมอยู่บนทางด่วนครับ ทางด่วนบางปะอิน แล้วก็ปากเกร็ด อุดรรัฐยาครับ วันนี้ฝนใกล้จะตกนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ภาพอาจจะเต้นๆนะครับว่ากล้องจริงๆแล้วมันติดอยู่หน้ารถนะครับ ก็รีวิวมาฝากเพื่อนๆครับ ภาพเต้นๆก็อย่าว่านะครับ รีวิวถนนฝนมืดก็อย่าว่านะครับมัน เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ตั้งใจรีวิวแล้วฝนมันจะตก ข้างล่างก็ยังมีทุ่งนาครับ ทางด่วนนะเส้นนี้ทางด่วน เขาเขียนไว้ว่า ระวังตรวจจับความเร็ว แต่ละเส้นทางเนี่ย บอกไม่ได้จริงครับความเร็วเท่าไหร่ บนทางด่วนความเร็วเท่าไหร่ มอเตอร์เวย์ความเร็วเท่าไหร่เนี่ยพูดยากนะ อย่างเส้น ไปวังน้อยไปพัทยากรุงเทพสายใหม่อ่ะ เลนในบอกร้อยยี่สิบเลนกลางบอกหนึ่งร้อย เลนซ้ายสุดแปดสิบนั่น อันนี้ก็มีอนุโลมครับอนุโลม กิติไม่กลัวครับ ว่าไม่เคยขี่เร็วดูเพื่อนแซงดิครับ <laughs> ขี่ช้ารถก็บอกว่า โอ้ยเกกาถนน มันก็จริงนะครับ <laughs> ขี่ช้ามากก็เกกาถนน ดูรถแข่งกิติก็รู้แล้วครับใช่ไหมว่าเร็วไม่เร็ว อยู่ที่แปดสิบเก้าสิบครับ เอาอะไรตกเต็มถนนนะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ